จากแยกประมาณสามสี่ร้อยเมตร
ผมนะครับจ่าสิบตำรวจมงคลศรีสังวานตำแหน่งพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงานสถานีดับเพลิงดุสิตกองปฏิบัติการสามสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ
กับผมนายสัจพรยุวัฒนาครับตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการสังกัดสถานีดับเพลิงดุสิตกองปฏิบัติการดับเพลิงสามสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครครับปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าชุดปฏิบัติการครับ
ของที่สถานีเองครับก็ มีการมาทบทวนการใช้อุปกรณ์หลักนะครับที่เรามีอยู่นะครับมีการฝึกฝนร่างกายนะครับเตรียมความพร้อมของร่างกายนะครับที่ชุดปฏิบัติการสี่ชุดนี้ทุกชุดจะมีทีมงานที่สามารถออกไปให้ความรู้
ครับผม ครับ ครับ
ครับในเรื่องการป้องกันและ บรรเทาสาธารณภัยการดับเพลิงนะครับ
อยากจะทราบว่าในกรณีของการที่ไปช่วยเหลือประชาชน ถ้าในกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้หรือว่าเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ย สามสี่ กรณี สามสี่ เคสขึ้นไปครับ ทางหน่วยงานเนี่ยมีการแบ่งคนลงไปช่วยเหลือประชาชนยังไงกันบ้างครับ
ในในส่วนของการทำงานนะครับโดยทั่วไปเนี่ยนะครับเวลามีเหตุนะครับเวลามีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยชุดปฏิบัติการหลักที่เข้าเวร ใน ในระหว่างรับแจ้งเนี่ยนะครับจะเป็นชุดแรกที่
ครับ
ออกไปที่เกิดเหตุ
ครับ
นะในเหตุในในเหตุแรกนะครับและหรือว่าจะมีท่านอื่นเนี่ยนะครับ ผสมเข้าไปด้วยในในชุดแรกไม่ใช่ว่าออกไปแค่ชุดแรกแต่สมมุติว่าตอนนี้ผมมีมีกำลังอยู่ ปัจจุบันเนี่ยนะครับสี่สิบแปด
สี่สิบแปด
นะครับก็คือชุดหนึ่งประมาณสิบสองท่าน
ครับ
นะครับสิบสองท่านเนี่ยนะครับออยู่เข้าเวรที่สถานีเนี่ยสามท่านนะครับนะอยู่สามท่าน
ครับ ครับ
แล้วก็จะเหลือแค่เก้าท่านนะครับในเก้าท่านที่เหลือเนี่ยนะครับน่าอาจจะจะเป็นชุดแรกนะครับที่ที่ถ้าไม่ได้ออกไปไหนนะครับในเก้าท่านครับก็จะเป็นชุดแรกที่ออกไปที่เกิดเหตุแต่เหตุแรกทุกครั้งนะครับในในสถิติ
ครับ ครับ
ของสถานีดับเพลิงดุสิตเนี่ยนั่นก็คือไม่น้อยกว่าสิบ
ครับ
นะครับไม่น้อยกว่าสิบเพราะว่าสถานีดับเพลิงดุสิตเนี่ยเป็นสถานีที่โชคดีครับอย่างหนึ่งก็คือว่ามีที่พักนะซึ่งเป็นห้องพักเตรียมการนะครับอของเจ้าหน้าที่เนี่ยครับอยู่ที่ ตัวสถานีเลยเพราะฉะนั้นการระดมพลเนี่ยมันง่ายครับถ้ามีเหตุที่สองเนี่ยก็ยังมีกำลังเหลือที่จะไปไปไปในเหตุที่สองได้
ครับ อืม ครับ
นะครับนะแม้กระทั่งเหตุที่สามนะครับเหตุที่สามอาจจะมีซ้อนขึ้นมาครับก็ยังพอมีกำลังเพราะว่าเรามีชุดบริการหลายชุดนะครับสี่ชุดอย่างที่บอกครับชุดละสิบกว่าท่านสิบกว่าท่าน
อืม ครับ อืม ครับ
นะชุดนึงประมาณสิบกว่าท่านแต่นะครับในใน จากประสบการณ์ที่ที่ผ่านมายังไม่เคยมีนะครับยังไม่เคยมีแม้กระทั่งซ้อนสองครั้งก็ยังยังไม่เคยนะยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยมี ก็ยังไม่เคยมีใช่ไหมครับอ๋อครับ
นะส่วนใหญ่จะเป็นเป็นเหตุเดียวนะครับแล้วก็พอเหตุกว่าพอจะเหตุที่สองจะเกิดเงี้ยคือเรากลับมาถึงแล้ว
อืม
แต่เราเรายังไม่ทันเปลี่ยนเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยครับยังไม่ทันวางอุปกรณ์ไม่ทันกำลังจะทานน้ำนะให้หายเหนื่อยโอ้กำลังจะพักเหนื่อยเอ้ามันมาอีกแล้วเหรอเนี่ยเราต้องไปก็ต้องต้องรีบออกครับนี่คือนี่คือชีวิตของนักดับเพลิงครับเพราะว่าอย่างไฟไหม้เนี่ยครับมีไฟไหม้ประชาชนอาจจะวิ่งหนีแต่เราและเป็นคนที่จะต้องวิ่งเข้า
ครับ พักเหนื่อย เราก็ต้องรีบออกไปช่วยประชาชนก่อนใช่ไหมครับอ๋อ ครับ อืม วิ่งเข้าหาประชาชน
นะครับต้องวิ่งเข้าฮะวิ่งไปนะครับ
แล้วก็ไปช่วยเหลือด้วยใช่ไหมครับ
ต้องวิ่งเข้า
แล้วในแง่ของสถิติล่ะครับของการเกิดเหตุเพลิงไหม้หรือว่าเหตุฉุกเฉินที่เขตดุสิตเองครับเอ่อต่อเดือนหรือว่าต่อปีเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนครับพี่สัจพร
อ่า เขตในส่วนของสถานีดับเพลิงดุสิตนะครับก็
ครับ
น้อยครั้งครับ
น้อยครั้ง
น้อยครั้งเพราะว่าเทียบเทียบกับอ่าของสถานีดับเพลิง
ครับ
อื่น
อื่นๆนะครับ
ครับถือว่าน้อยมากสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะรู้นะครับรวมไปถึงประชาชนหลายๆคนในกรุงเทพมหานครก็อยากจะรู้ด้วยปกติมองภาพรวมมาแล้วเนี่ยสถานีดับเพลิงก็จะมีหน้าที่ในการเข้าไปดับเพลิงรวมไปถึงช่วยเหลือประชาชนถ้าในแง่ของการที่ไม่มีเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุฉุกเฉินหรือเหตุเหตุเพลิงไหม้ทางเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยครับทำอะไรกันบ้างอะครับ
มีอาจจะมีภารกิจ
ครับ
รับเสด็จหรือเดโชชัยครับรักษาการแล้วก็รักษาการเหตุการณ์ชุมนุมต่างๆ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีเหตุ ห้าศูนย์หนึ่ง พวกจับสัตว์เลื้อยคลาน
ครับ
จับงูตีต่อ
อืม
ครับ
ครับ
ก็บางวันเนี่ยเจ้าหน้าที่แทบจะไม่มีกำลังเลยบางครั้งบางครั้งครับบางวัน
ออกรับอะไรฮะไองานบริการนะครับ
ออก
ครับ
ครับ
พูดถึงงานบริการในที่ห้าศูนย์หนึ่งอะไรที่พูดถึงเนี่ยครับก็คือคือ
ครับ
ประชาชนอาจจะคิดว่านักดับเพลิงเนี่ยถ้าไฟไม่ไหม้เนี่ยก็คือเอ้ยนอนรอเหตุอ่านอนรอเหตุแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับอ่าเพราะว่าเราทำงานทุกหน้านะครับคำคำว่าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ
<laughs> ครับ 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 อืม
ภัยที่ไหนก็แล้วแต่ภัยอะไรก็แล้วแต่เขาแจ้งมาหมดเลยครับหนึ่งเก้าเก้า
ครับ
นะครับพอแจ้งมาปุ๊บทางศูนย์นะที่ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าก็จะแจ้งมาตามสถานีครับอย่างอย่างสถานทุกสถานีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะสถานีดับเพลิงดุสิตเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยงานเนี่ยนอกจากงานไฟไหม้แล้วเนี่ยไม่มีเวลาว่างแล้วครับไม่ว่าจะเป็น สัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านครับ
ครับสัตว์เลื้อยคลานก็ต้องไปจับใช่ไหม
พวก ครับนะฮะ
งูตัวเงินตัวทองอย่างงี้ครับ
ครับ ใช่ครับมีทุกอย่างครับ แตนทำรังอยู่บนชายคาโอ้โหแมวติดอยู่บนหลังคา
ครับ ครับ
แมวติดอยู่บนต้นไม้
ก็ต้องไปช่วยลงมา
ต้องไปช่วยครับต้องช่วยหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเข้ามาเนี่ยนักดับเพลิงไม่มีไฟไหม้คนเข้าเวรเจ็ดแปดคนที่ว่านะฮะที่ที่เรา
ครับ
standby อยู่เนี่ยครับออกเหตุหนึ่งสองคนสามคนหมดครับกำลังหมดเลยพอมีไฟไหม้ปุ๊บกำลังหนุนนะครับเวรหนุนนะชุดชุดหนุนต้องออกมา
ครับ ต้องมาช่วย
ต้องมาช่วยครับนี่คือนี่คือระหว่าง
อ๋อ
ปฏิบัติงานแต่ละวันนะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ จะเห็นได้นะครับว่าหน้าที่ของพี่ๆเนี่ยไม่ได้สบายอย่างที่คิดเลยนะครับ
การดับเพลิงเนี่ยนะครับเมื่อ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 ก่อนนะเขาบอกว่าโอ้ยใครออกดับเพลิงเยอะคนนั้นน่ะเก่ง
ครับ
คนนั้นน่ะมีความสามารถ
ครับ
นะต้องเอาเนี่ยเอาขั้นไปเยอะๆแต่จริงๆแล้วนะ คนสถานีไหนเนี่ยยุบสถิติเพลิงไหม้ให้น้อยที่สุดได้เนี่ยอันนั้นนะครับผมถือว่าสถานีนั้นนะครับเก่งครับมีความสามารถนะครับคุณมีความมานะพยายามที่ออกไปให้ความรู้ประชาชนอย่างที่
อืม จริงครับ ใช่ ครับ
คุณสัจพรว่าครับว่าเออเนี่ยไปให้ความรู้แล้วเขาเก่งแล้วเขาทำงานได้แล้วเขายุบสถิติเพลิงไหม้เราสถานีนั้นก็จะยุบยุบลงไปนะครับลดน้อยลงจนแทบจะไม่มีเลยเหมือนดุสิตแต่บางเดือนไม่มีเลยครับในเขตพื้นที่ไม่มีเลยแต่ออกไปช่วยเขาไหมช่วยครับ
ที่พี่สัจพรบอกไปใช่ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
และการออกไปช่วยเขาก็ต้องพิจารณาตาม สถานการณ์ด้วยนะครับว่าเอ้ยนี่ไกลไหมใกล้ไหม
ครับ
ในอยู่อยู่ในเขตรัศมีที่เราจะออกไปช่วยได้ไหม
อืม
นะครับอยู่เรามีอุปกรณ์อะไรพอที่จะไป support ไหมตอนที่เขาร้องขอ
ครับ
นะครับนั่นคือคืองานหลักๆเลยที่ที่ทำอยู่ทุกทุกวันนี้นะครับ
แล้วในแง่ของสวัสดิการล่ะครับ พี่ๆเหล่านี้เนี่ยต้องเสี่ยงภัยรวมไปถึงเสี่ยงชีวิตในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน อย่างนี้เรามีสวัสดิการรวมไปถึงการดูแลต่างๆ กับพี่ๆเหล่านี้ยังไงบ้างอะครับ
ครับก็ สวัสดิการหลักนะครับ
ครับ
ทุกวันนี้นอกจาก ด้านเงินเดือนนะครับค่ารักษาพยาบาลค่าเงินช่วยเหลือบุตรนะครับก็จะมี
ครับ
เงินประจำตำแหน่งของ เจ้าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเรานะครับนั่นคือเป็นเงินเพิ่มพิเศษรายเดือนนะครับเขาเรียกว่าเงินเสี่ยงภัย
ครับ ครับผม
นะครับเสี่ยงภัยครับเดือนหนึ่งประมาณ ห้าพัน บาท
อืม
นะครับซึ่งถือว่าเป็นเงินแรงจูงใจที่ให้เข้ามาทำงานในหน้าที่นี้นะครับถามว่า
ครับ อืม
ห้าพัน บาทเนี่ยนะครับกับชีวิตเราเนี่ยหนึ่งชีวิตนะครับพร้อมไหม
พอไหม ครับ
พอไหมเนี่ยถ้าในถ้าถ้าคนไม่มีใจที่จะเป็นนักดับเพลิงนะครับไม่พอหรอกครับ
ครับ
นะเพราะว่าการเข้ามาเป็นนักดับเพลิงเนี่ยนะครับหนึ่งนักดับเพลิงหนึ่งคนนะครับถ้าปฏิบัติหน้าที่ยันเกษียณเนี่ยปกติเขาเกษียณอายุหกสิบกัน การทำอาชีพนักดับเพลิงนะครับ ลดไปห้าปีครับถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าเราเราเข้าไปทำงานในที่เกิดเหตุแต่ละที่เนี่ยเราไม่รู้ว่าเราเจออะไรบ้าง
อืม ครับ
นะครับเราไม่รู้ว่าเจออะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นสารพิษนะครับกลุ่มควันแก๊สพิษ
ครับ
นะฮะเราเราไม่รู้ว่าเราเจอแล้วเราโดนกลับมาเมื่อไหร่ ติดมาแล้วมันจะออกอาการเมื่อไหร่เขาก็เลยแบบจะนักดับเพลิงเนี่ยอายุจะสั้นไปห้าปีครับโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นถามว่า
อืม ครับ
เข้ามาทำงานอาชีพนี้อายุสั้นไปห้าปีกับเงินรายได้ที่เราได้พิเศษเดือนละ
ครับ
ห้าพัน เนี่ยมันคุ้มไหม ก็ขอบอกเลยว่าไม่คุ้มนะในในความรู้สึกผมนะครับ
ก็พูดกันตรงๆอะนะครับ
ครับพูดตรงๆเลยว่าไม่มันไม่คุ้มหรอกแต่ถามว่ามีมันช่วยมาดีไหมเออดี
ครับ ครับ
ก็ดีครับดีเป็นกำลังใจครับเป็นแรงจูงใจให้คนได้เข้ามาทำงานตรงจุดนี้ได้มากขึ้น
ก็เป็นกำลังใจ ครับ อืม
นะครับอยากมาทำงานมากขึ้นในส่วนนี้คือในส่วนของสวัสดิการก็จะจะเป็นลักษณะนี้นะครับทุกวันนี้
ครับผม แอบไปเห็นด้วยครับ มีรางวัล ไม่รู้ว่ารางวัลอะไรครับ เดี๋ยวให้พี่สัจพรบอกหน่อยแล้วกันว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลอะไรครับ
ครับอ่าก็มีรางวัลในส่วนของกีฬาดับเพลิงและกู้ภัยนะครับก็คือ
ครับ
ในการแต่งตัวทำภารกิจก็คือแต่งตัวชุดดับเพลิงชุดไฟสูตรนะครับแล้วก็
ครับ
มีทำภารกิจก็คือมีการผูกเงื่อนเชือกกับยางก็คือสะท้อนถึงการทำงานก็คือ
อืม
เข้าถึงในที่เกิดเหตุได้รวดเร็วก็คือในเมื่อมีเหตุขึ้นมาเนี่ยเพลิงไหม้ขึ้นมาเนี่ยคือเราสามารถสวมชุดปฏิบัติการชุดไฟสูตรเนี่ยได้รวดเร็วและสามารถออกปฏิบัติการพร้อมรถเข้าที่เกิดเหตุได้เลยครับ
ครับ อืม อืม ซึ่งรางวัลนี้การันตีให้กับ อ่า สถานีดับเพลิงดุสิตตรงนี้ครับคุณ
ครับครับ
อ่า มงคลครับ คิดว่ามันเป็นการวัดประสิทธิภาพของสถานีเรายังไงบ้างครับ
ครับ ที่บอกว่านักดับเพลิงเราต้องมีร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับ
แล้ว ผลจากที่มีร่างกายแข็งแรงเนี่ยครับก็นะครับ การทำงานของเราเนี่ยนะครับต้องรวดเร็วนะครับก็จากรางวัลที่ที่เห็นที่
ครับ
คุณสัจพรพูดไปเมื่อสักครู่นะครับนั่นคือรางวัล ที่ได้จากการที่ทีมของเรานะครับที่ส่งไปแข่งขันเนี่ยนะครับ ไปแต่งกายนะครับแต่งกายชุดผจญเพลิงในอาคาร
ครับ
นะครับเพราะชุดแต่งกายชุดผจญเพลิงในอาคารเนี่ยครับแล้วแต่งได้รวดเร็วแล้วก็มีทักษะในการปฏิบัติงานนะครับกีฬาที่เราได้นั่นก็คือเป็นกีฬาทักษะนะครับเป็นกีฬาเกี่ยวกับทักษะล้วนๆไม่ว่าจะเป็นแต่งกายชุดผจญเพลิงในอาคาร
ครับ ครับ
นะครับพอแต่งเสร็จนะครับก็ต้องไปใช้ทักษะในความสามารถในการผูกเงื่อนเชือก
อืม
นะครับเข้ากับยางรถสิบล้อ
ครับ
นะครับพอผูกยางรถสิบล้อเสร็จก็ไปวัดกันที่เรื่องร่างกายแข็งแรงอีกนะครับนั่นคือครับต้องเอาเชือกที่เราผูกเสร็จเนี่ยนะครับใส่ร่างคล้องกับร่างกายเราแล้วก็วิ่งไปให้ถึงเส้นชัยครับก็ได้รางวัล
ครับ
นี้มานะครับนี่คือรางวัลที่เราได้มาครับในรางวัลนี้
และนี่นะครับก็คือรางวัลนะครับที่แสดงให้เห็นครับถึงความพร้อมและก็ศักยภาพของพี่ๆสถานีดับเพลิงดุสิตครับว่ามีความพร้อมนะครับแล้วก็ความรวดเร็วในการที่ลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกันนะครับแต่ว่าความตื่นเต้นความท้าทายในการทำงานของพี่ๆกู้ภัยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับสัปดาห์หน้าเราจะมาร่วมพูดคุยนะครับถึงการทำงานของพี่ๆกู้ภัยครับที่สถานีดับเพลิงดุสิตกันต่อครับรวมไปถึงครับช่วงหน้าครับคุณผู้ชมพลาดไม่ได้ติดตามต่อกันในคนดีหัวใจทองคำในช่วงหน้าครับ
แบงค็อกแคร์ ดูแลด้วยใจ
นายวีรพัฒน์ พันหาร ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตลาดกระบัง มอบหมายเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธา ตรวจสอบดูแลและซ่อมบำรุงเส้นทางสัญจรในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาได้ดำเนินการซ่อมแซมสะพาน ทางเดินคลองลำหลุมบัว เพื่อความปลอดภัยในการสัญจร รวมไปถึงแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชน ตามนโยบายของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานครแห่งความปลอดภัย
จากแยกประมาณสามสี่ร้อยเมตร